สวัสดีครับ บัวเขียวศิษย์จ่าทุ้ยนะครับ นี้เมนูเช้านะครับ ต้มปลาดุกใส่พริกแกงใต้นะครับ ก็ ลองลองทำดูนะครับ น่าจะโอ้โหดูสีสันน่ากินเหลือเกินครับ จัดไป สแต็ก แดกไปก่อน โอ้โห
อันนี้เมนูต่อไปนะเอาลงเลยเนี่ย ต้มกระดูกหมู
เมนูต่อไปนะครับ ต้มกระดูกหมาเออกระดูกหมู ว่าไปเออ โอ้สีสันน่ากินเฮ้ยเขามีหอมผักชีป่าวะ
แก่นเลย
มีอยู่ไม่รู้ นี่ไง เก็บเอาเฮ้ยไปเก็บมาโจะ เร็ว ต้นหอมผักชีแกไม่มาง่ายหรอกนู่นแหละ มือไปผักอันนั้นมันไม่ใช่หอมผักชีเนี่ยหอมเออต้นหอมอ่ะเด็ดมาอย่าไปดึง โอ้มันก็เด็ดต่ำๆหน่อยไปไล่หาเอ้ย
จะได้โตไวๆนะ
ว่าแล้วมันขาดอะไร ใบกะเพรามึงเอามามาจากไหนใบกะเพรามึงได้เก็บมาเปล่า
ไม่มีเก็บที่ไหนอะ
หอมต้นหอมใส่ไปครับ ปลาดุกมันเหรอเฮ้ย โอ้โห ยอด